สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการบวกเศษส่วนและจำนวนคละนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมนะคะเด็กๆก่อนเข้าสู่เนื้อหาเราต้องมาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือทบทวนการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละนั่นเอง พิจารณาการเรียงลำดับมีอยู่หนึ่งก็คือสองส่วนสาม เศษห้าส่วนหก แล้วก็เศษเจ็ดส่วนสิบสองนะคะนักเรียน เราจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนั่นเอง ก่อนอื่นอันดับแรกอ่าคุณครูก็บอกแล้วว่าในการเรียงลำดับนะคะ ต้องทำให้อะไรมันเท่ากันก่อน นั่นก็คือทำส่วนให้เท่ากันก่อนทำเศษส่วนนะคะให้เท่ากัน โดยที่เด็กๆต้องมองก่อนว่าจำนวนไหนที่มีส่วนเยอะที่สุด เราต้องทำให้จำนวนน้อยนี้อ่าห้าส่วนหกทำหกให้กลายเป็นส่วนสิบสอง และทำสามให้กลายเป็นส่วนสิบสองทำอย่างไร เราจะทำอย่างไร นั่นก็คือเราต้องเอามาคูณค่ะ ตัวที่หนึ่งเริ่มจากเศษสองส่วนสามคูณกับอะไร ส่วนถึงจะกลายเป็นสิบสอง คุณครูก็ได้นำสี่มาคูณนั่นเองค่ะอ่าเด็กๆลองคูณให้คุณครูดูสิคะสองคูณสี่ได้แปด สามคูณสี่ได้สิบสองนั่นเอง แค่นี้เราก็จะได้เศษส่วน ที่เท่ากันแล้ว จากสองส่วนสามก็จะกลายเป็นแปดส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ และจำนวนที่สอง ห้าส่วนหก เด็กๆจะทำอย่างไรให้ห้าส่วนหกให้ส่วนมันเป็นสิบสอง นั่นก็คือนำสองมาคูณ เวลาคูณนะคะ เด็กๆต้องคูณทั้งเศษและก็ส่วน อ่ะ คูณให้คุณครูค่ะ ห้าคูณสองได้เท่าไหร่ ได้สิบ หกคูณสิบสองได้สิบสอง เรียบร้อย เพราะฉะนั้นจำนวนห้าส่วนหกก็เลยกลายเป็นสิบส่วนสิบสองนะคะ นักเรียนดูนะ สามจำนวนมีส่วนที่เข้าเท่ากันแล้ว นั่นก็คือส่วนสิบสองนั่นเอง ทีนี้เราสามารถเรียงลำดับได้หรือยังคะ เรียงได้แล้ว แสดงว่าเจ็ดส่วนสิบสอง มันน้อยกว่าแปดส่วนสิบสอง และแปดส่วนสิบสองน้อยกว่า สิบส่วนสิบสองนั่นเอง หรือเจ็ดส่วนสิบสองน้อยกว่าสองส่วนสาม อ้าว สองส่วนสามมาจากไหนดีคะ มาจากไหนคะคุณครู สองส่วนสาม มันก็คือแปดส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ และสองส่วนสาม น้อยกว่าห้าส่วนหกอ่ะห้าส่วนหกมาจากไหนคะห้าส่วนหกมันก็คือจำนวนสิบส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ เด็กๆเข้าใจเนาะ ดังนั้นเราจึงเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ว่า น้อยที่สุดคือเจ็ดส่วนสิบสองนั่นเอง ต่อมาก็คือสองส่วนสามและมากที่สุดคือห้าส่วนหกนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลย ทีนี้เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ การบวกเศษส่วน ก่อนที่จะเริ่มทำนะคะ เรามาดูก่อนว่าการบวกเศษส่วนมันเป็นยังไง การบวกเศษส่วนนะคะ จะต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน จึงจะสามารถบวกกันได้ สำหรับตัวอย่างการบวกเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หาผลบวกของ เศษสี่ส่วนห้าบวกเศษเก้าส่วนสิบ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าในการบวกเศษส่วนทุกครั้งเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ตัวส่วนคือเลขอะไร ก็คือเลขห้า ต้องเท่ากับเลขสิบ เพราะเลขสิบมันเป็นจำนวนที่มาก อ่า เราจะทำยังไงดี วิธีทำ สี่ส่วนห้า เศษสี่ส่วนห้าบวกกับเศษเก้าส่วนสิบ เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยที่ เอาอะไรมาคูณห้าแล้วได้เท่ากับสิบ คุณครูก็ได้นำสองมานั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเราคูณเราต้องคูณทั้งเศษและส่วน จะคูณแค่เศษอย่างเดียวหรือส่วนอย่างเดียวไม่ได้นะคะ อ่ะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ สี่คูณสองเป็นเท่าไหร่ เป็นแปด เก่งมาก ห้าคูณสองเป็นสิบ แล้วก็บวกกับเศษเก้าส่วนสิบ ทีนี้เราบวกกันได้หรือยัง บวกได้แล้วค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตอนนี้ ส่วนมันเท่ากันแล้ว เราสามารถบวกได้แล้ว แปดบวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะลูก เป็นสิบเจ็ดนั่นเอง ส่วนยังมีค่าเท่าเดิมค่ะ สิบเจ็ดส่วนสิบ หรือเราสามารถทำเป็นจำนวนคละได้ ทำเป็นยังไง ตอนนี้มันเป็นส่วนเกินอยู่ เด็กๆสามารถทำให้เป็นจำนวนคละ โดยเอามาหารค่ะ สิบหารสิบเจ็ด สิบเท่าไหร่ได้สิบเจ็ด สิบหนึ่งเป็นสิบ เศษอยู่เท่าไหร่คะ เศษอยู่เจ็ด อ่า เพราะฉะนั้นทำเป็นจำนวนคละก็จะได้หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวอย่างตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างตัวที่สอง หาผลบวกของหกส่วนเก้า บวกเศษสองส่วนสาม อย่าลืมทุกครั้งเลยในการบวก เราต้องทำอะไรให้เท่ากันคะ ทำส่วนให้เท่ากันก่อนนั่นเอง วิธีทำ หกส่วนเก้าบวกกับเศษสองส่วนสาม เราต้องทำส่วนให้มันเป็นสามหรือให้เป็นเก้าคะ ให้เป็นเก้านั่นเอง โดยการคูณเก่งมาก เราจะเอาอะไรมาคูณเศษสองส่วนสามให้ได้เศษเป็นเก้า นั่นก็คือเอาสามนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคูณพร้อมกันนะคะ สองคูณสามเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับหกส่วนเก้าบวกหกส่วนเก้า ในเมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เด็กๆสามารถบวกกันได้หรือยังลูก ได้แล้วค่ะ เก่งมาก เราสามารถบวกกันได้แล้ว ดังนั้นตอบได้เลย สิบสองส่วนเก้า เอ๊ะ มันเป็นจำนวน มันเป็นเศษเกินอีกแล้ว เราสามารถทำให้มันเป็นจำนวนอะไรได้คะ จำนวนคละนั่นเอง ทำได้ยังไง โดยการหารค่ะ เก้าหารสิบสอง เก้าเท่าไหร่ได้สิบสอง เก้า หนึ่งเป็นเก้า เศษอีกเท่าไหร่คะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เศษสาม ส่วนเก้า เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบเป็นเศษเกินหรือว่าจำนวนคละก็ได้นะคะ ง่ายไหมเอ่ย เก่งมากๆเลย เดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ การหาผลบวกของเศษสิบสองส่วนสิบหกบวกเศษห้าส่วนสี่ เหมือนเดิมทุกครั้งก่อนบวก ต้องทำให้ส่วนเท่ากันวิธีทำ เศษสิบสองส่วนสิบหกบวกเศษห้าส่วนสี่ เศษสิบหกเราต้องทำให้สี่กลายเป็นสิบหกโดยนำอะไรมาคูณดีเอ่ย เศษสิบสองส่วนสิบหกบวก ห้าส่วนสี่เอาอะไรมาคูณดีคะ มันถึงจะเป็นสิบหก อ่า นั่นก็คือเอาสี่มาคูณนั่นเองค่ะ อ่ะ เด็กๆคูณให้คุณครูหน่อย ห้าคูณสี่เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ สี่คูณสี่เป็นเท่าไหร่คะ สิบหกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เศษสิบสองส่วนสิบหกบวกเศษยี่สิบส่วนสิบหก ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้ว เด็กๆก็สามารถบวกกันได้แล้วนั่นเองค่ะ บวกกันเมื่อส่วนเท่ากัน เด็กๆก็นำเฉพาะตัวเศษมาบวกกันนะคะ ไม่ต้องเอาตัวส่วนบวกกันนะลูก เอาแค่ตัวเศษมาบวกกัน ส่วนนั้นจะยังอยู่เท่าเดิมค่ะ ข้อนี้ก็เลยได้ออกมาเป็นสามสิบสองส่วนสิบหกนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สี่ จงหาผลบวกของเศษสี่ส่วนสิบสองบวกห้า อ้าว ทำไมมันไม่มีเศษคะคุณครู อย่าลืมนะคะ ห้า มันมีเศษอยู่แล้วคือ มันมีส่วนอยู่แล้วก็คือเศษห้าส่วนหนึ่งนั่นเอง แต่เราไม่เขียนส่วนมันลงไปนะลูก เพราะฉะนั้นวิธีทำ สี่ส่วนห้าเท่ากับห้าส่วนหนึ่ง ทำยังไงให้มันมีส่วนเท่ากันก็คือส่วนห้า ทำยังไงหนึ่งถึงจะกลายเป็นห้า ก็ต้องคูณอะไรคะ คูณห้านั่นเอง เก่งมาก อ่ะ ทีนี้เรามาคูณกัน ห้า ห้าได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ห้า หนึ่ง ได้ห้า จากนั้นเท่ากับ สี่เศษสี่ส่วนห้าบวกเศษยี่สิบห้าส่วนห้า ในเมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำเศษมาบวกกันได้เลย โอเค ยี่สิบห้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ ตอบ ยี่สิบเก้าส่วนห้านั่นเอง สามารถทำเป็นจำนวนคละได้ไหม ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเศษเกินตอนนี้ อ่ะ ทำยังไง เอาห้ามาหาร ห้าเท่าไหร่ได้ยี่สิบเก้ามีไหมคะ ไม่มี ห้าเท่าไหร่ได้ยี่สิบห้ามีไหม ห้า ห้า ยี่สิบห้านั่นเอง อ่ะ ยี่สิบห้าเหลือเศษเท่าไหร่ นับไม่ถึง ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เศษสี่ ส่วนยังเหมือนเดิมค่ะ ส่วนยังเป็นห้าเหมือนเดิม เก่งมากๆเลย โอเค ต่อไปเราก็ไปดูตัวอย่างตัวต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ห้า หาผลบวกของเศษสิบสองส่วนสามสิบ บวกเศษสี่ส่วนสิบ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนจะบวกกันได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน วิธีทำเศษสิบสองส่วนสามสิบบวกเศษสี่ส่วนสิบนั่นเอง ทำยังไงส่วนมันถึงจะเท่ากัน อ่า ทำยังไงส่วนสิบถึงจะกลายเป็นสามสิบคะ เอาอะไรมาคูณคะลูก เอาสามนั่นเอง เก่งมาก อ่ะ มาคูณพร้อมกัน สี่สามได้เท่าไหร่ได้สิบสอง สิบคูณสามเป็นเท่าไหร่คะ สิบสามเป็นสามสิบ เก่งมาก very good เท่ากับเศษสิบสองส่วนสามสิบบวกเศษสิบสองส่วนสามสิบ ในเมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เด็กๆก็แค่นำเศษมาบวกกันแค่นั้น อ่า ง่ายมากเลย ข้อนี้ก็เลยตอบ ยี่สิบสี่ส่วนสามสิบนั่นเอง คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำนะคะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดเรานะคะทำในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสองหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่สิบหกทำเฉพาะข้อหนึ่งใหญ่ มีทั้งหมดสี่ข้อ ย้ำอีกรอบนะคะทำเฉพาะข้อหนึ่งใหญ่ มีทั้งหมดสี่ข้อนั่นเองเดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสองข้อ แล้วให้นักเรียนไปทำเองสองข้อ ตัวอย่างที่คุณครูจะทำให้ดูคือข้อหนึ่งและข้อสอง นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันไปกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสองข้อนะ อีกสองข้อให้นักเรียนไปทำเองนะคะลูก โอเค ตามที่เราเรียนมาเลย การบวกเศษส่วนจะสามารถบวกได้ก็ต่อเมื่อเราต้องทำอะไรให้มันเท่ากันคะลูก ทำส่วนให้เท่ากันนั่นเอง เรามองดูซิว่าส่วนที่เยอะที่สุดคือเลขอะไร เลขเก้า เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำสามให้กลายเป็นเก้า ทำยังไงคะ อ่า เขียนโจทย์ขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่ง เศษหกส่วนเก้าบวกหนึ่งส่วนสาม เอาอะไรมาคูณสามถึงจะได้เก้า เอาอะไรเอ่ย เราก็ต้องเอาสามค่ะ เพราะสามคูณสามได้เก้า อ่า คุณครูก็เขียนลงไป อ่ะ ในบรรทัดต่อมาเท่ากับเศษหกส่วนเก้า สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสามเป็นเก้า เศษหกส่วนเก้าบวกเศษสามส่วนเก้า ตอนนี้เราได้ส่วนเท่ากันแล้ว เหลืออย่างเดียวเด็กๆต้องนำแค่อย่างเดียวมาบวกกันคือนำอะไรคะ นำเศษนั่นเอง อ่ะ หกบวกเก้าได้เท่าไหร่ลูก หกบวกสามได้เท่าไหร่ ขอโทษนะคะ หกบวกสามได้เก้า เศษเก้าส่วนเก้า ส่วนไม่ต้องเอามาบวกกันนะลูก ส่วนมัน ส่วนมันจะเป็นตัวเดิมตลอดนะคะ ไม่ต้องเอามาบวกกันนะ เศษเก้าส่วนเก้า เราสามารถตัดทอนได้ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คือเอาเก้าตัด เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่คะ หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า เศษเก้าส่วนเก้าก็คือเท่ากับหนึ่งนั่นเองตัวอย่างที่สองค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่สอง เศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่บวกเศษเจ็ดส่วนแปด อย่าลืมนะคะ ห้ามลืมเลย ก่อนจะบวกกันได้ เด็กๆต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยต้องทำให้ส่วนแปดกลายเป็นยี่สิบสี่นั่นเอง ทำอย่างไร อ่ะ เขียนโจทย์เหมือนเดิม เศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่บวกเศษเจ็ดส่วนแปด แปดคูณอะไรถึงจะได้ยี่สิบสี่คะลูก แปดเท่าไหร่เอ่ย แปดสองสิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่นั่นเอง อ่า เอาสามมาคูณ เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วน โอเค บรรทัดต่อมา เศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่บวกเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด แปดสามยี่สิบสี่ บวกกับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้ว เราต้องเอาส่วนมาบวกกันไหมคะ ไม่ต้อง ในเมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เด็กๆต้องเอาเฉพาะเศษมาบวกกันเท่านั้นค่ะ อ่า เจ็ดบวกยี่สิบเอ็ดได้เท่าไหร่ ยี่สิบแปด ส่วนยังเหมือนเดิม นั่นก็คือยี่สิบสี่นั่นเอง เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมคะ ง่ายมาก อีกสองข้อนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำเองนะ ทำได้นะ เก่งอยู่แล้วนะคะ โอเค เมื่อเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ให้เขียนชื่อ ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วถ่ายรูปส่งครูต้าทันทีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ